สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องอิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ ขออนุญาตรายงานครับผมกับผมรองนายกไพฑูรย์ครับ โอ้ดีใจครับพี่น้องครับมื้อนี้เอา นกไม้มานะครับ นกไม้เป็นเชลยของเจ้าวันใหม่ต่อได้ปีกายเนี่ยครับต่อได้เดือนมิถุนายนนี่แหละครับ เอามาใส่นี่แหละครับ พี่น้องย้อนแสงนิดนึงเดี๋ยวไปเบิ้งทางบ่ย้อนแสงครับพี่น้องครับ จัดแล้วครับ โอ้สุดยอดครับเดี๋ยวกับผมจะพาไปเบิ้งอีกท่านหนึ่งครับผม ค่ะอาจารย์ครับอยู่ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับหลักสาว นี่แหละครับ โอ้ตัวแรกเลยครับ ปานมืออาชีพครับ คู่ปอย คู่ปอย สามสี่เทือปอยสามสี่เทือปอยครับ ตัวแรกของเราครับ ผม เดี๋ยวจะเอาลงไม้เบิ้งครับอาจารย์ครับ ขออนุญาตหยุดคลิปแป๊บหนึ่งครับนกไม้ครับยังไม่มีซื้อครับ นี่ครับอาจารย์ครับ ใส่แดดเลยครับ เป็นนกเสียงไงครับอาจารย์ โอ้เก่งๆครับเจ้า ไม่มีซื้อครับ เป็นนกเชลยของเจ้าวันไม้ครับ ผม ตัวแรกของเรามาแล้วครับ ดินบ่เนาะเนาะ นี่แหละครับ หน้าตาเพิ่นก็ได้ โอ้ของไม้ครับของไม้ <laughs> สุดยอดสุดยอด มานี่ครับ มาเถียงอยู่ต้นนี่ค่ะอาจารย์ มาเถียงอยู่ต้นนี้ก็เสียงไงครับกุ๊กกู้กุ๊กกู้ครับ มาก็ นี่แหละครับต้นของเพิ่นที่เขามาก็ได้ ประมาณนี้แหละครับอาจารย์ <laughs> ผมอยู่ใต้ต้นครับผม ครับผม อ้าว สุดยอดครับสุดยอดนกไม้นกไม้นกไม้ ขออนุญาตเบิ่ง ไล่ครับอาจารย์ครับ มาผู้เดียวครับถุงเขียวก็ลืมบาทไง เป็นนกออกโทนแดงๆครับ อาจารย์ เป็นนกออกโทนสีออกแดงๆครับ แต่สิ่งที่ดีใจก็คือ เป็นนกไม้ครับ เป็นนกไม้ที่ปากพลอยนะครับ ขันดีมากๆเลยครับ นกตัวนี้ เอาขึ้น ฝึกพะเนียดครั้งแรกขันเลยครับ ร่วมๆกันมาประมาณ 4-5 เที่ยวแล้วครับ ก็มาจัดให้ครับมื้อนี้ ขออนุญาตเดี๋ยวความเคารพครับ เดี๋ยวโดนพ่อกันเท่อนึงเด้อพี่น้องเด้อยาก ไถให้ไถหน้าครับว่านเขาครับพฤษภาเดือนมิถุนายนก็ช่วงเร่งว่านเขาอยู่ครับ ใหญ่น้ำรถไถครับ ช่วงนี้ออกมาผู้เดียวครับผม ด้วยความเคารพครับ คิดฮอดอาจารย์ทุกท่านครับผม สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮง ขออนุญาตลำลาไปจะพร้อมกับเชลยเจ้ายังบ่มีชื่อ <laughs> เชลยนกไม้ครับ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ